รู้ไหมครับว่าโจรสลัดผู้หญิงที่สร้างตำนานไว้เยอะแยะมากมายในยุคจีนโบราณนั้นคือใคร วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ คนนั้นก็คือเจิ้งอี้เสานะครับ หรือว่าสือเซียงกู้ เธอคนนี้เนี่ยเขาเคยแบบว่าชนะกองทัพของราชวงศ์ชิงมาหลายต่อหลายครั้งในช่วงปลายราชวงศ์ชิงนะครับ นอกจากนั้นก็ยังชนะคนอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งเจิ้งอี้เสาเนี่ยตอนจบชีวิตของเขาบั้นปลายชีวิตของเขาก็จบดีเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ได้ทำงานให้กับรัฐบาลแล้วก็จบอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งเจิ้งอี้เสาตอนแรกเนี่ยเขาชื่อว่าสือเซียงกูนะครับ มีคนเขียนไว้อย่างนี้นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาทำงานในซ่องนะครับ หรือว่าทำอาชีพขายบริการนะครับ ในระหว่างที่เขาทำอาชีพขายบริการนั้นที่แถบแถบมาเก๊านะครับผมเขาเป็นคนที่เก่งมากในการเรียนรู้ภาษาต่างๆนะครับณตอนนั้นเขาก็พูดภาษาจีนได้ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษกับภาษาโปรตุเกสได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเขายังเก่งเรื่องบัญชีนะครับ จนต่อมานะครับเขาก็ได้ถูกคนซื้อตัวไป คนที่ซื้อตัวเขาไปคือเจิ้งยีนะครับ ซึ่งคำว่าเจิ้งยีสาวก็คือภรรยาของเจิ้งยีนั่นเอง เจิ้งยีเนี่ยเขาก็เป็นโจรสลัดนะครับ หลังจากที่เขาเธอได้แต่งงานกับเจิ้งยีนะครับ เธอก็ได้มีทำหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นการคาดเดาการเดินทัพของกองทัพของราชวงศ์ชิงก็ดี หรือว่าอย่างอื่นก็ดีนะครับ เขาก็ทำได้หลายอย่างนะครับ จนเจิ้งยีได้เสียชีวิตลง แล้วก็เขาก็ได้รับมรดกจากเจิ้งยีมาก็คือกองทัพโจรสลัดของเจิ้งยีนั่นเองนะครับ หลังจากที่เธอขึ้นเป็นเอ่อคล้ายๆกับเจ้าของแล้วเนี่ยเขาก็ได้กำหนดหลาย ๆ อย่างอย่างเช่น เวลาที่จะไปปล้นคนเนี่ยให้เหลือสินค้าไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ชีวิตของคนที่เป็นลูกเรืออีกฝั่งหนึ่งอยู่รอดนะครับ แล้วก็เขาก็ยังได้กำหนดนะครับว่าใครที่ฆ่าผู้หญิงข่มขืนผู้หญิงนะครับ ลูกเรือที่ข่มขืนผู้หญิงของเขาเนี่ยก็จะต้องโดนโยนลงในน้ำนะครับผม หลังจากนั้นไม่นานนะครับเขาก็ได้เติบโตขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ จนรัฐบาลก็เอาไม่อยู่ แม้กระทั่งคนอังกฤษก็เอาไม่อยู่นะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับเอ่อช่วงก่อนสงครามฝิ่นเขาก็ได้ผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาให้กับกองทัพเรือราชวงศ์ชิงนะครับ จนในที่สุดในบั้นปลายชีวิตของเขาก็จบดีที่มาเก๊านะครับ มีการเปิดธุรกิจหลายอย่างนะครับ ซึ่งเจิ้งยีเสาถือว่าเป็นผู้หญิงในตำนานจริง ๆ เป็นตัวแม่จริง ๆ แห่งวงการโจรสลัดจีนนะครับผม ถ้าคุณอยากรู้อะไรแบบนี้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ